Camera Man ได้ช่วยและดูแลผม ผมได้อยู่ในบ้านของ Camera Man และถูก Skibidi Toilet แกล้งผมอีกด้วย Camera Man ได้ฝึกให้ผมนั้นแข็งแกร่ง และได้จัดการกับหัวหน้าของผม ให้เขานั้นกลายเป็น Skibidi Toilet อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ไปชมคลิปกันเลย เอาละนี่แหละนะ ถึงบ้านเป้าหมายที่ผมนั้นจะขโมยแล้ว
โอ๊ ย ๆ ๆ เพื่อน ๆ ๆ
เอ้ยเอ้ยว่าไงเพื่อนโถ่เฮ้ย
โอ้โฮ ฉันรอนานกว่านายจะมาเนี่ยนะ
เออโทษทีนะพอดีว่ารถมันติดขัดนิดหน่อย
นายเห็นบ้านมันไหมล่ะเห็นบ้านมันไหม ดูสิโคตรรวยอะบ้านทองอะ
ใช่ใช่ใช่โอ้มีทองโคตรเยอะอะมันไม่ได้ปิดประตูด้วยนะเนี่ยโอ้ย
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันเพิ่งมาใหม่นะเนี่ยในหมู่บ้านเราเนี่ย
เออว่าแต่ไอ้นี่มันรวยมาจากไหนวะแล้วหัวหน้าของเราสั่งให้ขโมยอะไรวะเนี่ย
จัดเลยดีกว่า เออ นั่นน่ะ น่าจะทองแหละมั้ง ดูสิทองเต็มบ้านเต็มเมืองมันเลย
แต่ว่ารวยขนาดนี้ฉัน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 ไม่รู้หรอกนะว่าข้างในบ้านนะมันอาจจะมีแบบว่าที่ป้องกันแบบสุดยอดอะไรก็ได้
ผ้าขี้ริ้วห่อทอยเปล่า
ไม่ต้องเปิดแล้วมันเปิดเองเลยอ่ะรวยเกิน
อ้าวประตูเปิด
เฮ้ยอย่าเสียงดังนะนั่นไงทองนั่นไง
ไหน
เออเออ
นั่นเอ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงใครวะเพื่อนเจ้าของบ้านหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเอาละ
นายไปรีบไปหยิบมาสินั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นไง
หยิบมา
ฉันเห็นแล้วเจ้าของบ้านกำลังหลับอยู่นะแต่ดูสภาพแล้วใช่เจ้าของบ้านหรือว่าเป็นคนเฝ้าบ้านวะเนี่ย
นายเห็นอะไรอะ
เอาละมีอะไรขโมยมาให้หมดแต่ว่าเราต้องขโมยไอเอาไอไออะไรสักอย่างนะที่เป็นรางวัลน่ะแล้วห้องลับมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันขอหาตรงตู้
เออ ขโมยเลย เรียบร้อย เอ๊ะทำไมมันต้องมีกรวยตั้งตรงนี้ด้วย
หาอะไรนะกลวยเหรอ
มันมีกรวยอะ กรวยอะ
อ๋อเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบว่างๆตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะเป็น
ต้องห้ามอะนะ ใช่ฉันคิดว่าอย่างงั้น เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ยิน
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เพื่อน
เฮ้ย มันจะได้ยินไหมวะ
นี่มันคืออะไรเนี่ยเป็นลิฟต์เหรอโอ้โหโคตรเท่
อุ๊ย อุ๊ย ทำไม โอ้ย
โอ้โหนั่นไง
มันจะได้ยินเราไหมวะเนี่ย
ฉันเห็นแล้วนั่นไงรางวัลที่หัวหน้าของเราสั่งให้เก็บมาให้ได้น่ะ
โอ้ ฉันจะไปเอาเดี๋ยวนี้แหละ
ว่าแต่
ฉันว่าฉันอยากได้
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นมันมีเลเซอร์อะไรเพียบเลยนะเพื่อน
งาน โอ้แค่นี้สบายนะเพื่อน สบาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแกอาจจะตายได้นะเลเซอร์มันสามารถตัดหัวตัดตัดทุกอย่างได้เลยนะเพื่อนเอ้ยระวัง
ๆ ๆนะ ฮึบ ฮึบ เค ตรงนี้ไงเพื่อน ตรงนี้เลย
โอเค
แล้วก็เราจะ
เฮ้ยอย่า เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยฮะ
อืม เลเซอร์ปลอมก็เป็นไปได้นะฉันว่าน่ะ
เอ้ยใจเย็นๆแต่ฉันว่ารวยขนาดนี้คงน่าจะเป็นเลเซอร์จริงนะเฮ้ย
โอ๊ย มัน
เฮ้ย
แล้วฉัน
แค่หลอกตา
เสียงอะไรอะ
จะจะขยับเอ้ยเสียงใครมาน่ะ
เด็กๆเฮ้ย รีบไป เดี๋ยวฉันจะต้อง ต้องไปก่อนมันจะตื่นนะเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน ไม่
เฮ้ยประตูมันเปิด
ไอ ทีวี
เพื่อน
แกเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
นายรีบไปเสีย นายรีบไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่นายเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่เป็นอะไรมาก แค่ตัวขาดนะเพื่อน <coughs>
แต่นายยังพูดได้เราจะทำยังไงดีอ่ะ
ใช่ นายรีบไปเสียก่อนมันจะมา
ฉัน
เฮ้ยทำไมประตูมันเปิดวะเนี่ย
เฮ้ยฉันคิดว่าเฮ้ยเสียงใครมาหรือเปล่าเอ้ยโหเลเซอร์มันโคตรเจ็บเลยอ่ะเออ
เฮ้ยใครใครอะเข้ามาวะ เฮ้ย
เฮียเฮ้ยฉันเกือบตายฉัน
โอ๊ยเจ๋ง
ฉันฉันฉันคิดว่าฉันควร
ประตูด้านล่างมันเปิด
ที่จะสารภาพดีไหมเนี่ยเฮ้ยมันมีกล้องวงจรปิดด้วยอ่ะนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม? โอ
ขอ้โทษอ่ะใครที่ดูอยู่ตรงนี้ฉันขอโทษนะฉันฉันยอมแล้วพอดีว่าฉันถูกสั่งให้หัวหน้าของฉันมาขโมยรางวัลตรงนี้นะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยนะเพื่อนเรายอมเถอะ
เออ
เรายอมเถอะนะ เราต้องยอมแล้วล่ะเฮ้ย
ยอมนะเพื่อนฉันจะตายแล้ว
เฮ้ยนายอย่าเพิ่งตายนะถ้านายตายนายก็ต้องถูกจับอีกนะเฮ้ยเฮ้ยฉันยอมแล้วใครอยู่ข้างในน่ะฉันยอมแล้วเฮ้ยยอมแล้วใครที่ดูอยู่ในกล้องวงจรปิดนั้นน่ะฉันฉันยอมแล้วเฮ้ยเออสวัสดีเจ้ามนุษย์เออนี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ยฉันคือ Camera Man Camera Man อย่างนั้นเหรอไอทีวีนายเห็นเหมือนฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะเออ
ฉันเห็นเหมือนนายนะเพื่อน
เออใช่เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาช่วยพวกนายเองฮะมาช่วยฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแล้วนายจะช่วยฉันยังไงเนี่ยเออฉันมีวิธีอยู่แล้วละแต่ว่านายต้องมาเป็นลูกน้องของฉันนะเดี๋ยวฉันจะให้นายนั้นกลายร่างเป็น Camera Man เหมือนตัวของฉันฮะเหมือนตัวของนายอย่างนั้นเหรอแสดงว่าฉันต้องเป็นกล้องวงจรปิดเหมือนนายอย่างนั้นเหรอใช่ถ้านายอยากจะรอดนะนะและนายล่ะไอทีวี
เออฉัน ฉันแปลงร่างด้วยได้ไหมเนี่ย
เออเพื่อนของนายนั้นไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้อะนะเออแสดงว่านายใช่นายถูกจับแน่ๆเอาละแกพร้อมนะเฮ้ยเฮ้ยว้าวไอทีวี
โอ้ยฉันจะโดนจับ ไม่นะต้องช่วยฉัน
ดูหัวของฉันสิเออ
เฮ้ย ขโมย
นั่นไงแอบซะดีๆ
นี่ นี่แกเข้ามาบ้านฉันได้ไงวะ
ไม่ฉันไม่ได้ขโมย
ตอนนี้ฉันเนียนพอหรือยังวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงมันโดนเลเซอร์ฉัน
ฉันไม่ได้ขโมยจริงๆนะฉันแค่หลงทางมาช่วยฉันด้วย
แจ้งตำรวจก่อน แกไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยแกจะ
เจอกัน
เขาจะไปเรียกตำรวจอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
เอออย่านะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ยเอาแสดงว่าเจ้าของบ้านเขาอาจจะเห็น ไอ ที วี คนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยใช่เนียนๆไว้นะ <laughs> แต่ว่านายนั้นต้องเป็นลูกน้องของฉันด้วยล่ะเฮ้ยได้เลย
เออ
ไอ ที วี งั้นเรา
ไปก่อนนะ
ไว้เจอกันนะ ไอที
ไม
วี
่
เฮ้ยไปไปกันเถอะ
ไม่นะ
เออไปเราออกจากที่นี่กันเถอะโอ้โหโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ไม่เพื่อนรอฉันด้วยพาฉันไปด้วย
เออ จะพาได้ยังไงล่ะตัวของนายขาดขนาดนี้น่ะ
นายก็ช่วยยกตีนายจะทิ้งฉันไปทำไมแล้ว
เฮ้ยลาก่อนเอาละนี่ใกล้ถึงบ้านของฉันแล้วล่ะนะบ้านของนายอย่างนั้นเหรออยู่ที่ไหนล่ะเออนั่นหรือเปล่าวะเนี่ยใช่ที่นายเห็นนั่นแหละเอาละเรารีบเข้าข้างในกันดีกว่าเอ้ยฉันสงสัยนะ
โอ้ตังตัง
เออเดี๋ยวนะ
โอ้
มันมีเสียงมนุษย์กำลังทำอะไรสักอย่างและฉันกำลังมองเห็นอยู่ด้วยเออมีใครอยู่ข้างในไหมนะฮะ
โอ้ ปืนปืน โอ้โฮ อืม ได้ตังค์มาเยอะเลยว่ะ
เออ เอ้ยออกไประวังนะฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงมนุษย์กำลังทำอะไรเออนั่นไงเฮ้ย
ก่อน ไว้เยอะเฮ้ย
เอ้ย
โอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้แล้วนะนี่แกขโมยทองของฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่นายขโมยผิดบ้านแล้วล่ะเอ้ยฉันเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ขโมยนะ มาเอาเฉยๆ โอ้
รีบวางทองเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นแล้วก็ฉันจะยิงนายให้ตายเอ้ยจะหนีไปไหนเล่าเฮ้ยเฮ้ย
ไม่หรอกเออ ไป ไป อ้อ
เฮ้ยตายซะฉันไม่ไว้หน้าแน่นี่นะนี่นะเฮ้ยนี่นายจะยิงมนุษย์ให้ตายเลยหรือไงเนี่ยเออ
อ้อ อา
เฮ้ยเป็นไงล่ะโหนี่นาย ช่างโหดร้ายเหลือเกินนายฆ่ามนุษย์น่ะเฮ้ยถ้าถ้าถ้าสมมติว่าฉันไม่ฆ่ามันมันก็คงอาจจะกลับมาอีกนะว่าแต่ฉันได้ข่าวว่าแกถูกสั่งมาไม่ใช่เหรอใช่ครับผมถูกสั่งมาและนี่คือบ้านของนายเหรอเนี่ยใช่นี่คือบ้านของฉันเองอะนะฉันต้องปิดประตูไว้ก่อนนะเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่นี่คือคลังอาวุธของฉันเอง <laughs> โอ้มีกล้องวงจรปิดเพียบเลยนะเนี่ยนี่ฉันไม่เคยเห็นมนุษย์อย่างแกเลยอะว่าแต่หัวหน้าของนายมันคือใครเนี่ยฮะเฮ้ยฉันจะไปล้างแค้นมันให้ได้นี่มารู้จักห้องน้ำของฉันก่อนนะห้องน้ำของนายโว้มีชักโครกอะไรด้วยนะ <laughs> โคตรเจ๋งเลยใช่แต่ต้องระวังไว้ด้วยล่ะมันอาจมันอาจจะแปลกสักนิดนึงนะโอเคได้เลยครับแล้วว่าแต่อาวุธพวกนี้ผมสามารถจับหยิบได้หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้อนายสามารถเลือกได้เลยนะตามสบายที่นายนั้นต้องการ โอเคตอนนี้ฉันฉันสามารถกลายร่างเป็น camera man เหมือนนายด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อนดูหน้าของฉันสิเออไหนโอ้โคตรเจ๋งชายชาย <laughs> เฮ้ยเอาละอ่าฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนละกันนะเฮ้ยเออโอ้ห้องน้ำก็เจ๋งว่าแต่ชักโครกนี้มันแปลกยังไงล่ะวะเนี่ยฮะ <laughs> เฮ้ยโอ้ เออนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อน camera man เฮ้ยนายอยู่หรือเปล่าเนี่ยนายมาดูนี่สิห้องน้ำของนายมันมันเหมือนจะมีหัวหัวมนุษย์โผล่ออกจากชักโครกด้วยอ่ะเออไหนวะฉันไม่เคยเห็นเลยนะเมื่อกี้ฉันเห็นเลยนะมันโผล่จากชักโครกน่ะเฮ้ยนายเนี่ยมันหลอนแล้วนะเฮ้ยเอาล่ะฉันไปก่อนละเฮ้ย เฮ้ยนี่นายแน่จริงก็โผล่หัวมาอีกรอบสิวะเฮ้ยนายนั่นไงจริงด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นายคือตัวอะไรวะเนี่ย นายพูดได้หรือเปล่าน่ะเฮ้ย
เอา
นายนายคือตัวอะไรอ่ะ
เอา
ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยฉันคิดว่าน่าจะเป็น Skibidi Toilet อะไรหรือเปล่าไปก่อนละ เฮ้ยเอาละฉันพร้อมที่จะจัดการหัวหน้าของฉันแล้วล่ะนะเออได้เลยเอาละเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราจะไปจัดการมัน เฮ้อและในที่สุดผมก็สามารถได้รับอาวุธจาก camera man โคตรเจ๋งเลยอ่ะ <laughs> เหี้ยดูสิปืนเลเซอร์ของผมอ่ะ ตอนนี้ผมพยายามที่จะฝึกตัวเองให้แข็งแกร่ง <laughs> และผมก็จะไปจัดการกับหัวหน้าของผมที่เขานั้นสั่งให้ผมนั้นได้ขโมยบ้านของไอ้ลุงคนนั้นนะนะเฮ้ยเหี้ย เหี้ยยิงเลเซอร์ไปเหี้ยถ้าสมมติว่าผมแข็งแกร่งผมก็จะสามารถกลายร่างเป็นนี่หัวของไอ้ camera man เป็นกล้องวงจรปิดนะนะ
แล้วว่าเจทีวีไหนวะ
เสียงใครอ่ะเฮ้ย
เจทีวีเจทีวีอ่ะ
เออมันอยู่ไหนเฮ้ยเราต้องจะหามัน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 หักหลังพวกเราอย่างนั้นเหรอเฮ้ยพวกเขามา
ใช่ ยิงมันยิงมัน ใช่มันทิ้งผมลง
เฮ้ย เขามาหาผม
ต้องโดนแน่มันต้องโดน
ที่นี่ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเราจับมันฉันจะจับมันขังเฮ้ยมันหักหลังพวกเราได้ไงนะฮะ
เราจะทรมานมันเราทรมานมัน
เพื่อนของผมมันไม่ยังยังไม่ได้ตายด้วยเหรอมันถูกเลเซอร์ถูกตัดหัวตัดหางอะไรไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยมันมาหาผมแล้วผมต้องแปลงร่างเป็นกล้องวงจรปิดเออ
โหนี่คืออะไรลุง เฮ้ยมันเป็นไหนวะ
เอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไม่รู้มันมีแต่กล้องวงจรปิด
ฉันคิดว่าฉันเหมือนจะได้กลิ่นมันอยู่แถวๆนี้นะเอ้ยคงไม่เห็นผมนะเออเสียงอะไรวะเนี่ยฉันรู้สึกว่านั่นไงเสียงเสียงอะไรหรือเปล่า
ใครมาตั้งไม่รู้ โอ้เสียงอะไรในถ้ำหรือเปล่าลุงนั่นน่ะมีถ้ำด้วยนะ
เออ เออไม่น่าเข้าไปนะอาจจะตายได้นะพวกเราน่ะเอ้ยเอาละกลับบ้านกันเถอะเฮ้ยผมรอดแล้ว
ไปดีกว่าใช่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 
เฮ้ยมันไม่เห็นผมจริงด้วย
เออเมื่อกี้ลุงผมตั้งรถไว้ไหนวะ
<laughs> มันโคตรโง่เลย ไม่ใช่ละเออไม่รู้สิเฮ้ยเอาละ
ตั้งรถไว้ไหนวะ
เฮ้ยอย่ารอดแล้ว <laughs> เรากลับบ้านกันเถอะทุกคนเฮ้ยนี่นะมันไม่เห็นผมหรอกนะถ้ามันเห็นผมแล้วก็ผมถูกจับตัวตายแน่ๆเฮ้ยใครน่ะเอื้อ
สวยลุงสวยมันโดนมันโดนแล้วแล้ว
เอ้ย เฮ้ยอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นแกนะเอาละจับตัวมันไปซะเฮ้ยอย่านะ
โอเค เออ
เฮ้ยแกจะพาฉันไปไหนวะเนี่ยเออ
ไปลุงไปลุงโว้
ฉันจะขังแกแกมันหักหลังพวกเราเฮ้ย
นายทรมานเหรอเพื่อน ใช่
ไปกันเถอะนี่มันที่ไหนวะเนี่ยไอทีวี
เออลุงใกล้ถึงแล้วลุง
นายจะทำอะไรเนี่ยเออปล่อยมันไว้ตรงนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย ทรมานแกนี่แหละ ได้เลยลุง เออ
นี่แกจะประหารฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่เอาละ
ฮ่าฮ่าเผาเผามันเลยลุงเลย
เฮ้ยฉัน เหยื่อเออช่วยผมด้วยเออ
โดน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  โดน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 
นี่แกทำบ้าแล้ววะเนี่ยเออเออ
ตายแน่
เฮ้ยได้
ยิงมาเลยลุงยิงมาเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
เจ เฮ้ยใจเย็นสิมันอาจจะตายแล้วก็ได้นะเอ้ยใจเย็นพอสักทีเถอะเฮ้ยนี่แกจะทำอะไรอีกเนี่ยฮะ
แกเนี่ยหักหลังพวกเราลุงเอามาเลยฆ่ามันเลย
เออ เดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นไอตัวกล้องวงจรปิดได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ่า
เออ
แปลงร่างใช่ใช่ใช่ผมจำได้แล้ว
อย่าไปบอก เอ้ยไม่จริงมั้งฉันคิดว่านายน่าจะหล่อแล้วล่ะไอทีวี
ตอนที่ผมโดนเลเซอร์มันแปลงร่างไอ้นี่มันเพื่อนมันมาช่วยด้วยนะลุง
เออฉันคิดว่าฉันฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละบอกมาซะว่าแกแปลงร่างได้ยังไงไม่มีหรอกนะเฮ้ยนั่นงั้นแกก็จะต้องตายเอ้ยอย่านะจะทำอะไรกันเนี่ยเออเออเออ
ยิงมาเลย
เฮ้ยเออเออเออเฮ้ย แกทำบ้าอะไรวะเนี่ยไอ้แกเฮ้ยเอาละถ้าแกไม่บอกแล้วก็ฉันจะปล่อยนายไว้ตรงนี้แหละนะเฮ้ยนายจะปล่อยฉัน
เดี๋ยวมันก็ตายเนี่ยลุงใช่ใช่ใช่
ไว้ตรงนี้ให้อยู่กลางแดดอย่างนั้นเหรอโถ่ย
ไปไป
เฮ้ยฉันจะติดตั้งกล้องวงจรปิดที่นี่แหละเฮ้ยอย่าหนีไปไหนล่ะไปเถอะลูกน้องตามฉันมาเฮ้ย
ไปไปหัวหน้า
แกเป็นลูกน้องของไอ้แก่นั่นได้ไงวะเนี่ยไอทีวีโถ่ยเฮ้ย
ปังปัก
เฮ้ยเอาละเฮ้ยแกไม่รู้ซะแล้วล่ะว่าฉันนั้นสามารถเรียกเพื่อนของฉันจากกล้องวงจรปิดได้นะเฮ้ยเพื่อนนายอยู่ข้างในไหมถ้ารู้ว่าฉันอยู่ที่นี่โปรดช่วยฉันหน่อยฉันไม่รู้ว่าที่นี่มันที่ไหนนะฮะเฮ้ยต้องทำไงดีวะเนี่ยเพื่อนเฮ้ย cameraman นายอยู่ไหนวะเนี่ยนายต้องดูแลฉันไม่ใช่หรือไงวะเฮ้ย cameraman ว้าวเฮ้ยได้โทษทีนะที่ฉันมาสายนะเฮ้ยพอดีว่าฉันยุ่งกับภารกิจของฉันอยู่แต่นายนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะเฮ้ยฉันฉันถูกหัวหน้าของฉันจับตัวน่ะแล้วก็มันก็มาทรมานฉันน่ะนะเฮ้ยฉันคิดว่าเราไม่ควรที่จะปล่อยให้มันนั้นทำกับเราอย่างนี้ต่อไปแล้ว เอาละเราต้องรีบออกจากที่นี่ซะก่อนไว้แกนั้นแข็งแกร่งเดี๋ยวฉันนั้นจะพาแกมาต่อสู้กับหัวหน้าของแกได้เลยว่าแต่ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี่ใครวะเนี่ยเฮ้ยฉันจะฆ่ามันเองฆ่ามันเลยเดี๋ยวฉันวิ่งหนีเฮ้ยจะหนีไปไหนแล้ว <laughs> โถ่เอ้ย เฮ้ยดีนะที่นายมาช่วยฉันน่ะเอาละเรากลับบ้านกันเถอะ เฮ้ยฉันจะแข็งแกร่งให้ได้แล้วก็จากนั้นฉันก็จะเป็น นี่มันที่ไหนล่ะครับเนี่ยเออนี่คือสถานที่ฝึกนะเอาล่ะวันนี้ฉันจะให้แกนั้นฝึกเพื่อให้แข็งแกร่งและจะไปต่อสู้กับหัวหน้าของแกถ้าวันนี้แกสามารถผ่านทุกอย่างได้ฉันจะให้แกนั้นแปลงร่างเป็นตัวหัวกล้องใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่านายหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะให้พลังแกละกันนะพลังอะไรวะเนี่ยเพื่อนฉันจะได้รับพลังแล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> โว้วพลังอะไรวะเนี่ยเออเฮ้ยเอ้ย โอ้โคตรเจ๋งเฮ้ยพลังโอ้ฉันมีพลังไฟจะบ้านะฉันมีพลังไฟได้ไงวะเนี่ยโคตรเจ๋งเลย <laughs> ฮ่าเฮ้ยโอ้โหฉันรู้สึกว่าฉันมีพลังอีกอย่างหนึ่งเป็นพลังเลเซอร์ของ Camera Man หรือเปล่าวะเนี่ยว้าวเอาละฉันจะให้แกนั้นยิงหัวฟักทองให้ตายและจากนั้นฉันจะให้แกนั้นต่อสู้กับ Camera Man เออ Chainsaw Man อะไรสักอย่างนั่นแหละนะ <laughs> แกจะน่าจะได้เห็นแน่นอนเอาละฉันพร้อมละเยื่ออู้นี่เย่พลังนี่มันโคตรเจ๋งเย่ อู้นี่นะให้ยิงให้ตายอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้อเย่เฮ้ย ฉันเป็นหัว Camera Man นี่ฉันจะแปลงร่างเป็น Camera Man ที่แบบกล้องใหญ่โคตรเจ๋งเป็นไงล่ะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยเอาละฉันจะเรียกเพื่อนของฉันมาและให้นายนั้นต่อสู้กับเขาเกิด Chainsaw Man Camera Man โปรดจงมาโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยนี่คือตัว
โอ้โฮ ว่าไงครับ
Chainsaw Man ผสมกับ Camera Man ยังไงล่ะนายโคตรเจ๋งเลยว่ะเฮ้ยเหี้ยโอ้เฮ้ย
ครับ โอ้
เออขอโทษทีอะนะ
นี่แกเหรอที่จะสู้กับฉันน่ะ
เออใช่ถ้าสมมติว่าฉันชนะเขาฉันจะกลายร่างเป็นกล้องใหญ่อย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันได้รับพลังที่แข็งแกร่งมากกว่านี้สินะนี่นะ
อืม อืม แต่ฉันได้ติด
เหี้ย
เออ
โอ้นายบินได้ไงวะเนี่ยโอ้ยโอ้เจ๋งเลยว่ะเอ้ยนี่แกเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเหี้ยเฮ้ยโอ้ผมโดนไฟเอ้ย Camera Man ดูว่านายคือ Chainsaw Man นายคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยแต่นายมันโคตรเจ๋งเลยว่ะเย่เย่เย่โอ้ฉันมีพลังไฟนะนี่นะจะหนีไปไหนเล่าโถ่เอ้ยเยื่อโอ้ย
เออ โอ้โฮ
นี่อ่ะ โอ้ โคตรเจ๋งเลยว่ะมาละนายยอมแพ้ฉันเถอะฉันจะได้รับพลังที่แบบโหดกว่านี้เย่
ออกมา โอ้
ยอมแพ้ฉันเถอะหนีไปไหนฮะ
โอ้
ฮ่าฮ่า
ฉันยอมแล้ว
เฮ้ยยอมแพ้ซะเยื่อ
อ้อ
เฮ้ย มันไงล่ะ ฮ่าฮ่าว้าวนายชนะ Chainsaw Man ได้ไงวะเนี่ยเอาละถึงเวลาที่นายนั้นได้รับพลังจากฉันอีกครั้งแล้วล่ะ พลังอีกแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้เจ๋งเลยครับท่านหัวหน้าเอาล่ะแกพร้อมนะฉันพร้อมแล้วให้พลังฉันหน่อยหเยอะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันจะติดเออเออเออโว้วกล้องกล้องอะไรวะเนี่ยเออนี่แหละคือกล้องใหญ่ไงที่ฉันได้ได้บอกนายไปเมื่อกี้น่ะโอ้โหพลังอะไรวะเนี่ยโถฉันคิดว่าน่าจะเป็นกล้องวงจรปิดน่าจะเท่ดีกว่านี้เยอะเลยนะรับไปเถอะนะฉันคิดว่าฉันไม่ควรให้ใครนอกจากแกแล้วล่ะเฮ้ยเอาละงั้นเดี๋ยวเราไปฆ่าหัวหน้าของฉันกันเถอะโถ่กล้องอะไรวะเนี่ยเอาละเพื่อนยินดีที่ได้รู้จักนะไปกันเถอะ
ก็ แน่นอนสิ
อยากจะรู้จริงๆเฮ้ยมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าโอ
พลังของเรา โอ้ย
เดี๋ยวนะ นี่มันตัวเออเอ้ยนี่พวกแกเป็นใครเนี่ยเฮ้ยหัวหน้านี่นายมาที่ที่บ้านของฉันได้ไงเนี่ยฉันก็อยากจะแปลงร่างเหมือนพวกนายน่ะเฮ้ยเพื่อนเอาไงดีเฮ้ยเขาอยากจะแปลง
นี่มัน Skibidi Toilet
ร่างอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเออรู้ไหมเนี่ยที่หัวหน้ากำลังทำอยู่มันคือตัวอะไรเนี่ยฮะเออฉันไม่รู้นะสิโถยฉันอยากจะแปลงร่างด้วยนะโถยหัวหน้านี่แกทำบ้าอะไรวะเนี่ยเยื่อเออเอออ่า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 เฮ้ยพอสักทีเถอะเออพอแล้วผมไม่ได้ยิงแล้วนี่เอาละตอนนี้ผมได้อัปเกรดกลายร่างเป็นกล้องใหญ่แล้วล่ะนะแล้วหัวหน้าอยากจะกลายร่างด้วยอย่างนั้นเหรอใช่ฉันอยากจะกลายร่างด้วยเอ้ยได้โปรด เฮ้ยเอาละเดี๋ยวฉันจะให้ Chainsaw Man Camera Man เพื่อนของฉันจัดการกับหัวหน้าแล้วกันนะเพื่อนจัดการมันเลยเออฉันอยากจะแปลงร่างโอ้เออเออนี่นายจะยิงฉันช็อตทำไมวะเนี่ยฮะเฮ้ยเอาละยังไม่ได้แปลงร่างอย่างนั้นเหรอโถ่
ได้ ทำไงดีเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวนะนี่ฉันกลายร่างเป็นอะไรวะเนี่ยเอ่อคาเมราชักโครกหรือเปล่าไม่ใช่ นี่แหละที่หัวหน้าอยากจะได้ไม่ใช่เหรอนี่เหมือน Skibidi Toilet อะไรสักอย่างนะไปละโถ่เอ้ย
เออ
แต่ละตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยรอฉันก่อนนี่ฉันไม่ฉันไม่อยากจะเป็นเฮ้ยเหมือนฉันเป็นขี้เลยนั่นเนี่ยโถ่
ไปไปไป ศัตรูศัตรูใส่มันเลย
ลาก่อนนะ